แรงอาถรรพ์จนน่ากลัว สายลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ขอน้อมกราบคำสอนครูบาอาจารย์ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวในวันนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ บอกได้เลยว่าน่ากลัวมาก บางอย่างในตัวท่านผู้ที่มีสายลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงชะตาน่ากลัวในที่นี้ ถ้าต่อสู้กับศัตรู บอกได้เลยว่าศัตรูตัวเองสู้กับตัวเอง อำนาจบารมี วาสนา สิ่งเหล่านี้น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยค่ะ สิ่งที่มองไม่เห็น แต่ว่าไม่มีสิ่งที่ท่านอยู่อย่าคิดว่า สิ่งนั้นมันไม่มี เพราะสิ่งเหล่านี้มันขึ้นกับคนนั่นเองค่ะ ดวงชะตาของท่านฉลาดเฉลียวถึงขั้นกับ สู้กับภูตผีปีศาจเทวดา น่ากลัวต่างๆ บังเกิดขึ้น แต่ถ้าว่ามีอะไรมาทับในดวงชะตาของท่าน ท่านอาจจะรู้สึกว่า ดวงชะตาของข้าพเจ้า ความฉลาดไม่สามารถได้เลย บางอย่าง โชคชะตาดวงไม่ดี ดวงไม่เฮง มันเกิดขึ้นอะไร โชคชะตาไม่ว่าจะเป็นพิเศษยิ่งมีมากเท่าไหร่ ศัตรูก็ยิ่งมีเยอะ โชคชะตาบ่งบอกว่า ความเจ็บปวด รวดร้าว ยิ่งมากเท่าไหร่ ขนาดนี้ หรือน่ากลัว ท่านนั้นอย่ากังวลไปเลย บุคคลที่ต้องยอมแพ้ เพราะคนนี้ฉลาดเล่ห์เหลี่ยม แพรวพราว เมื่อถึงเวลาที่ทำอะไรจะรุ่งโรจน์สำเร็จ สมหวังดังใจ ดวงชะตาจะมีการเดินทางท่องเที่ยว ในทิศทางท่านมองไม่เห็นสิ่งต่างๆ เข้ามาดึงดูดโชคชะตาชีวิต เรื่องต่างๆ ภูมิต่างๆ ที่องค์พญานาค พญาครุฑ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองรักษา เรื่องบันดาล สิ่งที่ท่านมองไม่เห็น ท่านจะจนน่ากลัวเทวดาทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตเรื่องเงินทอง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ทุกสิ่งอย่าง เล่ห์เหลี่ยมไม่น่าเชื่อ อย่าลบหลู่เลยนะคะ เหมือนกับว่า รู้คำว่าหมอดูก็ได้ โชคชะตาแบบแผน โชคชะตา ชะตาชีวิตตัวเอง ทำให้ชะตาชีวิตตัวเอง ร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภเงินทอง รางวัลที่หนึ่ง ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองบังเกิดขึ้น กับสิ่งที่มองไม่เห็น กับวิญญาณเทพเทวดา ฟ้าดิน กับเทพเทวดาหนุนนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปัก คุ้มครอง และรักษา ชะตาชีวิตของท่าน ได้เปรียบกว่าคนผู้อื่น มากมายในโชคชะตาเป็นที่หนึ่ง โชคชะตาเปลวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเหล่านั้น จะมาหนุนนำดวงชะตา ทำให้ท่านได้เปรียบคนเยอะแยะมากมาย แบบนี้น่ากลัว สายลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ น่ากลัว ดวงชะตามีบุญกุศล มีวาสนา ไม่ว่าจะเป็นบ้าน มรดก ทรัพย์สมบัติต่างๆ มันเป็นอย่างหนึ่ง ที่ส่งเสริมหนุนดวงชะตาเทวดาฟ้าดิน กำหนดให้เห็นแก่ท่าน ความสุขความเจริญ ร่ำรวยโชคชะตา ถ้าดวงชะตายังไม่เป็นไปตามที่มันดวงชะตาบารมีบังเกิด เทพเทวดานำโชคนำลาภเกิดขึ้นในโชคชะตาบางคน เกิดขึ้นมาในสกุลที่ไม่มีเงิน ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่กลับเป็นอย่างมาก และผู้คนที่อยู่ในตระกูลที่ใช้ลายมือ เกิดขึ้นในดวงชะตา แต่กับบางคนเกิดมาในตระกูลที่ไม่มีเงิน ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่กลับเป็นผู้ที่อยู่ในตระกูลที่มีสายลายมือที่ดี เมื่อถึงวัยเวลากลางคน อีกหนึ่งมิติ พบโชคชะตาได้ทรัพย์สมบัติเงินทอง ไว้ในอดีต เคยขุดบารมีวาสนาบังเกิด ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง บางทีอาจอยู่ใกล้ก็ได้นะคะ อาจจะฝังไว้หลังบ้าน รับสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาเศรษฐีเงินล้าน จนสิ่งเหล่านี้คิดว่ามันเป็นจริง แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ นี่คือบารมีวาสนา สติปัญญาของท่าน ด้วยทรัพย์สินเงินทอง เพียงแค่เอื้อมเท่านั้น ให้ได้ก็แล้วกัน เมตตาหากท่านใด ให้มีโชคมีลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ด้วยเถิน เมื่อท่านสายลายมือกากบาท ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเทวดาได้กำหนดมาไว้แล้วว่า ให้สายลายมือกากบาท ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ แล้วให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน เปิดทรัพย์ รับโชค รับเอามรดก รับเอาดวง ดวงความรัก จะเปิดจะคอยหนุนนำทุกท่าน ให้ท่านนั้นพิมพ์ใต้คอมเมนต์คำว่าสาธุ3ครั้ง และอธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบผลสำเร็จในเร็ววันนี้ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูลที่มาเนื้อหาดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ถ้าหากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเป็นกุศล โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ไม่มีความทุกข์ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ช่องใบบัวบุญ channel กราบสวัสดีค่ะ